ลดค่าจ้างระหว่างทดลองงานได้หรือไม่ โดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเลย ณ บริษัทแห่งหนึ่ง นายจ้างรับผู้จัดการฝ่ายขายเข้ามาใหม่ และได้มีการตกลงกับลูกจ้าง ให้มีระยะเวลาทดลองงาน 119 วัน โดยกำหนดให้ได้รับผลตอบแทนทั้งหมด รวมค่าจ้างเป็นเงินทั้งสิ้น 85,000 บาท และยังได้กำหนดเงื่อนไขต่อไปว่า ช่วงทดลองงานจะจ่ายค่าจ้างเดือนแรก 50% เดือนที่ 2 60% และเดือนที่ 3 70% ของอัตราค่าจ้างตามที่ได้ตกลงกัน หากผ่านช่วงทดลองงานจะได้รับผลตอบแทนเต็มจำนวนพร้อมส่วนต่าง ผู้จัดการคนใหม่ลงชื่อรับทราบ และเข้าใจในข้อความที่ได้ตกลงกัน ต่อมาลูกจ้างได้ลาออกจากงานก่อนครบกำหนดช่วงทดลองงาน และขอให้นายจ้างจ่ายค่าจ้างที่ค้างจ่ายพร้อมดอกเบี้ย คดีขึ้นสู่ศาล ศาลตัดสินว่าข้อตกลงที่นายจ้างและลูกจ้างได้ลดค่าจ้างไว้นั้น ไม่ขัดต่อกฎหมาย สามารถบังคับใช้ได้ นายจ้างจึงไม่ต้องจ่ายส่วนต่างของเงินดังกล่าว และดอกเบี้ยให้กับลูกจ้าง หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเลย